สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ Oh my gosh ต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้นมายั่วๆบดๆอะไรบางอย่างบน IG ส่วนตัวของตัวเอง โดยการโพสต์ภาพ IG Story ที่แอดเนี่ยกำลัง run ให้เพื่อนๆดูในตอนนี้กันอยู่นะจ๊ะ มีคำว่า coming soon นะจ๊ะ Oh my gosh พระเจ้าและแต่ละครั้งที่น้องลิซ่าเนี่ย ถ้าเพื่อนๆจำได้ว่าโพสต์อะไรที่มันมีคำว่า coming soon coming soon เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ไปทั่วโลกเสมอ อย่างครั้งแรกก็เป็นเพลงลาลิซ่า ครั้งที่ 2 ไปร่วมงานกับ Crazy Horse Paris และครั้งนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ มีคนแบบว่าทำภาพแบบปรับทรงปรับสีเนี่ยมาให้ดูกันด้วยนะ ซึ่งแอดเนี่ยก็จะขอเดาไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นเพลงใหม่หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นการร่วมงานที่มีคำแว่วๆกันว่าจะมาในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นงาน True หรือว่างานอื่นๆนั่นเองนะจ๊ะ ก็ต้องรอดูกันว่างานนี้ที่น้องลิซ่าของเราโพสต์ลงมาแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นนัยสำคัญอะไรแล้วชอบโพสต์งงโพสต์เงา โพสต์อะไรที่มันเป็นปริศนาน่าค้นหาลึกลับแบบนี้นะจ๊ะทำให้คนทั่วโลกตอนนี้ก็ทวิตกันมาว่าอยู่อันดับที่ 14 แล้วในเวลาที่แบบประมาณแค่ชั่วโมงเท่านั้นนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเทรนให้ไปอันดับหนึ่งต้องเข้าไปใน Twitter แล้วก็ช่วยกันรีทวิตเยอะๆด้วยนั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่าเรานี่แอดก็ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วเพราะภาพนี้แบบ ดูโซ่ทรงองค์เอวของตัวแม่ของเราสินั้น Oh my gosh นะจ๊ะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยยังตื่นเต้นไม่เท่ากับต่างประเทศนะจ๊ะ ต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศที่อยู่อันดับที่1รีทวิตหรือพูดถึงน้องลิซ่าในปัจจุบันก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองจ้า โอ้โห ตีแตกไม่แตกก็ดูตรงนี้นะจ๊ะว่าเขาเนี่ยหวีดเกินหน้าเกินตาประเทศไทยไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะ จริงๆตอนแรกแอดคิดว่าน่าจะเป็นฝรั่งเศสนะ แต่ฝรั่งเศสเนี่ยยังไม่ติดอันดับเท่าไหร่นะจ๊ะในช่วงต้นๆนะ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะจ๊ะ ตอนนี้อเมริกาประเทศไทยตามกันมาติดๆกันเลยนะจ๊ะ ประเทศไทยห้ามน้อยหน้าไปโดยทวิตเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฟังคลิปให้จบก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปไหนกัน นะเพื่อนๆนะ เพราะว่ายังมีข่าวอื่นๆมาอัปเดตเสริมเพิ่มเติมกันในคลิปนี้กันด้วยไม่ได้มาแค่นี้แน่นอนจ้า เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณบาบาร่าโบเมลนะครับเขาเนี่ยเป็น Fashion Stylist Creative Consultant และ Celebrity Stylist นะครับที่น้องลิซ่าของเรานั้นเคยไปขึ้นปกมาดามฟิกาโรเขาก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่อยู่ในรอบนั้นด้วยนั่นเองนะจ๊ะเขาก็มาโพสต์อะไรบางอย่างที่แบบเอ๊ะมันเป็นนัยสำคัญอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่แบบงานตรงเนี้ยน้องลิซ่าเนี่ยไปทำมาตั้งเนิ่นนานมากๆกันแล้วนะจ๊ะแต่เขาก็บอกว่า nice memories แต่มาโพสต์กันตอนนี้นะจ๊ะ ถ้าสังเกตไปก่อนหน้านี้พ่อ Hunter and Gati เนี่ยก็เคยอัพอะไรประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็จะมีงานบางอย่างของน้องลิซ่ามาปล่อยให้เราดูแล้วนี่เขามาโพสต์อะไรแบบนี้อีกเนี่ย หรือว่าจะมีการร่วมงานอะไรเพิ่มเติมกับน้องลิซ่าของเราหรือเปล่า เออ ก็น่าลุ้นไปอีกอาจจะเป็น coming soon นี้ก็ได้ โอ้โห ได้ Stylist ระดับโลกคนนี้คนหนึ่งนะจ๊ะที่เขาอยู่ในฝรั่งเศส แล้วไหนจะอีกคนหนึ่งที่เป็น Stylist ของ Cardi B นะครับที่เขารู้จักในชื่อว่า Kollin Carter เนี่ยเขาก็มากดติดตามน้องลิซ่าล่าสุดด้วยเช่นกัน Oh my gosh น่าตื่นเต้นไม่ไหวกันแล้วจ้าใครต่อใครที่แบบว่าเป็นคนใหญ่คนโตในวงการแฟชั่นเนี่ยเริ่มมาติดตามมาร่วมงานด้วยก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแต่ละคนที่น้องลิซ่าร่วมงานช่วงตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้นี่โอ้ connection connect ใจมากมายก่ายกองจริงๆตั้งแต่แบบอิสระมานะจ๊ะโอ้ยตายละตื่นเต้นไม่ไหวจะมีงานอะไรอีกไหมจ๊ะเนี่ย แล้วความฮอตของน้องลิซ่าก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะจ๊ะ ตั้งแต่อิสระมาน้องลิซ่าของเราก็กลายเป็นศิลปินเคป๊อปฝั่งหญิงที่มีการค้นหามากที่สุด และได้รับความนิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Google แซงหน้าพี่ไอยูไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะจ๊ะคลื่นลูกใหม่ขอแซงไปนิดนึงนะจ๊ะพี่จ๋าอะไรอย่างนี้ ขอไปสร้างตำนานบทใหม่กันต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนั้นเพื่อนนะ แล้วก็ไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะจ๊ะเพราะเดนทิสเต้ก็มีการขึ้น ad ในประเทศไทยเพิ่มเติมเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าของเราก็พาไปขึ้นบิลบอร์ดที่อเมริกาไปก่อนหน้านี้กันแล้วด้วยเช่นกันนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็แอดทรูเนี่ยก็เตรียมตัวหวีดน้องลิซ่ากันเร็วๆนี้ที่น้องลิซ่าจะกลับมาไทยด้วยนะจ๊ะ โอ้ยตายละ มีหลายงานให้ชาวเลลิสรอหวีดเยอะแยะขนาดนี้ก็รอติดตามกันได้เลยนั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวแอดก็ถ้าเกิดเจออะไรเนี่ยจะมาฝากกันอีกอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ขอคนละไม้คนละมือไป retweet กันด่วนๆเลยนั่นเองนะจ๊ะ เพื่อจะได้ขึ้นเทรนด์อันดับที่ 1 รวดเร็วแล้วก็ว่องไวเพียงแค่อัพ IG Story แค่ภาพเดียวจ้าอ่ะยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีเด้อ